สามสองหนึ่ง
ค่ะ คันนี้นะคะก็ราคาจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
โอ้ยขาดขาดขาดไอ้บอกเราตัว ราคามันต้องอยู่ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท โอ้ย เอาไหมเอาไหม
อ๋อ ขอโทษค่ะ จากราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ขายนะคะ ขายที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ รถคันนี้นะคะ ขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาดูตัวรถกันเลยค่ะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น XL+ Sport นะคะ สีแดงค่ะ ข้างหน้านะคะจะตกแต่งด้วยโลโก้ Ford สีแดง สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีตกแต่งซุ้มล้อสีดำนะคะ แล้วก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ ตกแต่งให้ตัดกับตัวรถนะคะ รถคันนี้ค่ะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ หก สปีด แล้วก็จะมีบันไดข้างนะคะ สีโทนสีดำค่ะ สวยงามมากๆเลย มาดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้างข้างในนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สามารถผ่อนแรงขับได้นะคะ ก็จะมีจอ แปด นิ้วค่ะ ก็จะมีระบบไฟฟ้านะคะ มีไฟตัดหมอกค่ะ เป็นเบาะหนังคุมโทนสีดำนะคะ แล้วก็แคปของเรานะคะ เปิดได้ เก้าสิบ องศาค่ะ สามารถทำให้เข้าออกได้ง่ายขึ้นค่ะ มาดูกระบะกันนะคะ กระบะของเรานะคะ ฝาท้ายก็จะเป็นแบบผ่อนแรงค่ะ เบาค่ะ ไม่หนักนะคะ ก็จะมีกันชนให้นะคะ เป็นกันชนหลังค่ะ ไฟท้ายนะคะ ดวงใหญ่ค่ะ สามารถทำให้มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ค่ะ ขอย้ำอีกทีนะคะ รุ่นนี้นะคะ XL+ Sport นะคะ เราขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว standard เริ่มต้นนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวตกแต่งนะคะ ออปชั่นเต็มแบบนี้นะคะ สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ค่ะ ค่ะ ถ้าหากคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาที่เพจ ฟอร์ด PIJITPHET อุบลราชธานีนะคะ หรือว่าจะโทรมาที่ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ หก ห้า สอง สี่ เก้า นะคะ วันนี้นะคะ ทายต้องขอลาไปก่อนนะคะ เลือกฟอร์ดเลือก PIJITPHET นะคะ